สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพังสำราญนะคะ ก็มีเพื่อนบ้านมาเยี่ยมพี่ลานค่ะ เอากล้วยมาให้พี่ลานสองเข่งเลย เอากล้วยมาให้พี่ลานสองเข่งนะคะ มา มาจากบ้านไหนกันจ้านี่
โคกเตาค่ะ
บ้านไหนคะ
โคกเตาค่ะ
โคกเต่าค่ะ
ที่ไปวันนั้นนะไปซื้อกล้วยมาวันนั้น
จ้า อ๋อ มาจากบ้านโคกเตานะจ๊ะ อยู่
จ้าเนี่ย
น่าจะอยู่แถวปราสาทแถว
จะแถวประสาทมา
จ้าแถวอยู่แถวปราสาทจ้ะ ซอยสิบแปดทางนู้นไปทางนู้นแถว เจ้ามันเก็บเงินเล่า <laughs> อยู่แถวบ้านโคกสะอาดนู่นเลยจ้ะ ทางไปปราสาทจ้ะ แกเอากล้วยมาให้สองเข่งนะจ๊ะ
ให้ไป จะให้ไป
กล้วยมาให้สองเข่ง
ให้คนละอันเอาเขาก็ให้ต่างหาก
กล้วยให้มาสองเข่งนะจ๊ะพี่ลาน พี่ลานเราอิ่มเลยวันนี้
เรามีโชคมีลาภเด้
สองขิง
อ
อันนี้มาจากไหนคะนี่
มาเยี่ยมเด้อวันนี้นะ
<laughs> เอาหัวเราะอายกล้องค่ะอายกล้อง
ครับ ครับ
โชคมีลาภนะ
เหยียบเหยียบเข้าใกล้ๆหน่อยค่ะ
ไปมันกินวันหลังมั่ง
กินเลยกินเลย
เหยียบเหยียบเข้าใกล้ๆหน่อยค่ะ
หัว
เป็นไป
เอามันเลือกเอง
พี่ลานเราโอ้โหดีใจเลย
รอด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 ท้องมาครับ
ดีใจเลย ดีใจเลย
เราต้องช้า
รอดรอด
สะดอคอเด้อจ้าลอดท้องสร้าง
เหรอ
รอไหน
ปะ
รอดสะดอกเคราะห์ไปในตัวเลย
ชื่ออะไรนะเนี่ย
ชื่อ ชื่ออะไรลูก
มีชื่อ
ชื่ออะไร
ชื่ออะไรนะ
สำราญค่ะ
สำราญเหรอ
<laughs> ชื่อพังสำราญ
เออชื่อเพราะมากเลย
มานี่รอดตอนนี้เลยกำลังกินอยู่ครับมันจะ
ไปไปไป
รอดทางนู้นมาครับ
รอดผิด
รอดสามรอบครับอธิษฐานทุกรอบเลยอธิษฐานพนมมือรอดทุกรอบ อธิษฐานทุกรอบเลย
ไปโหลดนะ
ครับ ขออะไรขอโชคขอลาภอะไรก็ว่าไป
อ่าลอดท้องช้างนะคะ
ขอให้มีโชคมีลาภอะไรก็ว่าไปเลย
เราจะได้ลอดทางช้างท้องหรือเปล่าเนี่ย
นี่แหละช้างท้องเลย
พี่ลานจะมีน้องแล้ว
จะมีน้องเหรอ
พี่ลานจะมีน้องหรือเปล่าเนี่ย
จ้า
นั่น อธิษฐานไปนั่งรอดไปนั่งอธิษฐานไปนั่งเลยจะได้มีโชคมีลาภเบิดทองเบิดโชค
ทำไมไม่เคยรู้ว่ามีช้างตรงนี้ล่ะ
เพิ่งกลับมาจากภูเก็ตจ้ะ อยู่ภูเก็ตเจ็ดปี
อ๋อ
เพิ่งมาถ้าไม่โควิดก็ไม่ได้เห็นเด้ <laughs> ไม่ได้เอามาจ้ะ
อีกรอบไม่ใช่เหรอ
จ้า
ครับมุดมาเลยมุดมาเลย
รอบนึง
ครับจับเตะเตะหน่อยเตะหน้าผากเตะหน้าผากเตะอะไรอธิษฐาน
พี่ลานก็อยู่ในช้างตกงานเหมือนกันนะคะ
หมดเคราะห์หมดโศก
ลานเอ
มีแต่โชคมีแต่ลาภเออ
้ย
มีอะไรสิ่งใหญ่ๆเข้ามาได้ในตัวแล้วทีนี้
มีโชคมีลาภเออ
โชคลาภโชคลาภใหญ่ๆเลย
โชคมีลาภใหญ่ๆ
อะไรที่ไม่ดีก็ให้ช้างกวาดออกไปทิ้งไปให้หมด
ให้กวาดเอาไปเอาสิ่งดีๆ
อืม
เอายายมันรอดยายรอดนะ
มาเด้ อ
อืม
กินแบบมีความสุขมากเลย
เลอะสกปรกฝนตก บอกให้ไล่ขางไล่ขางเลยย่ำตัวนี้มันลงไปสองมันสิหน่อยๆเอง
อันเขาไปติดตามเด้อจ้าสิเห็นสุคนเลย ช่อง YouTube จ้ะพังสำราญพิมพ์ว่าพังสำราญทิพวรรณจ้ะ จะเห็นเขาเห็นพวกป้าเลยเห็นทุกคนเลย จะลงใน YouTube เลยจ้ะ นี่นะพี่ลานเรา พี่ลานเราไม่ดื้อเลย กินอย่างเดียว
ใจดีจังเลยเนาะ
กินอย่างเดียวไม่สนใจใครเลย ฉันกินอย่างเดียว ฉันกินอย่างเดียวค่ะ ฉันกินอย่างเดียว ดูตาหนังแอบแอบมีแอบ
ท้องกี่เดือนละ
เพิ่งไปผสมมาจ้ะวันที่สิบสองอีกสี่ห้าเดือนถึงรู้ว่าจะท้องจะติดไหม แต่เราไปผสมเราก็อยากท้องเนาะ <laughs>
ท้องแต่มันโลด
แต่ถ้ารถรถไงมันแลนนี้มันแลนแต่แต่นั้นเอง บอกมันแลนของมันแต่แต่แต่ไรมันยังดี
อ่ะถ้ามันดิบมันเคี้ยวอย่างไหมคะ
มันก็จะเลือกกินตัวสุกๆก่อนจ้ะตัวสุกๆตัวเละๆไอ้ดิบๆก็เอาไว้ทีหลังจ้ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตกใจฝ่า พอก่อนนะจ๊ะฟ้าร้องจ้ะพอก่อน อย่าลืมฝากติดตามช่องพังสำราญด้วยนะคะ อย่าลืมกด ติดตามกด subscribe ให้พี่ลานด้วยนะจ๊ะ ฝากด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ